สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิ่งฮาล์ฟมาราธอน ที่ OUTLETS นะครับลาดกระบัง วันนี้นักวิ่งก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ วันนี้เราจะวิ่งระยะ 21 กิโลหรือฮาล์ฟมาราธอนนะครับ รายการนี้คือรายการสยาม พรีเมียมเอาท์เล็ตแบงคอก นะครับ อันนี้คือบริเวณเอาท์เล็ตลาดกระบังนะครับที่เป็นจุดปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบตีสี่นะฮะเพราะว่าเขาจะปล่อย ประมาณตีสี่นักวิ่งก็ทยอยกันมาแล้วนะครับ Pacer ก็มาแล้วครับ pacer เราจะหาว่า pacer ตรงไหนดีวะเนี่ย
เรากลับเลยเรากลับเลย
มาผิดงานแล้ว
อ๋อพี่เหรอโทษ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 โอเคครับผมมาครับขยับเข้ามาฮะ
โอเค ตอนนี้พี่ๆน่าจะพร้อมแล้ว
ใช่แล้วครับโอเคไม่รอช้าเลยดีกว่าเดี๋ยวผมมอบเวทีนี้ให้คุณเลยแล้วกันนะฮะขอเสียงปรบมือกับเจ็ตฟิตเนสสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโอเคไม่ต้องเป็นห่วงฮะพี่เบเซอร์เราได้ฝึกการยกน้ำหนักนะฮะตามอ๋อไม่เกี่ยวหรอ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวปะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวให้พี่ๆจากเจ็ตฟิตเนสนะคะเป็นผู้ที่นำวอร์มนะคะทุกท่าน
เยอะ ใช่รอสักครู่หนึ่งนะฮะ
เอาละค่ะตอนนี้พี่ๆนักวิ่งทุกท่านค่ะรบกวนขยับมาด้านหน้าเวทีเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ วอร์ม
โอ้บอม
ใช่แล้ว
Yeah, thank you, very good.
คุณเป็นลูกครึ่งเหรอคะ
Yeah,
พูดภาษาไทยเลยค่ะคุณ
half Dalmatian
นั่นหมาที่เขาจะมา fun run คือ
ใช่
นี่คือบรรยากาศในงาน
5 กิโลเมตร
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ใครที่แต่งกายแฟนซีนี้วันนี้มีสิทธิ์ได้รับกล่องสุ่มด้วย
นะครับ นี่ครับ สยามพรีเมียมเอาท์เล็ต
อืม
จากผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ
โอ้ยเจอนักวิ่ง
ซึ่ง มูลค่ากล่องสุ่มนี้บอกเลยว่าโอ้โหอลังการงานสร้างมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แต่งตัวแฟนซีวันนี้ได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะตอน
ผมทองอยู่แล้วตอน นั้นก็เจอทีนึงแล้ววันนี้ก็
โอเค
นี้
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะทางนี้ดิโอเคทุกคนมา เอาใหม่เอาใหม่ 4 3 2 1 ปัดซ้าย 1 2 3 4 1 2โอเค โอเคถ้าได้แล้วครับ ลองปิดตัวให้เยอะขึ้นแบบนี้
7 6 5 4 3 2 1 Let's go!
เอาละค่ะและขณะนี้เป็นการปล่อยตัวที่นักวิ่งในขณะ 21 กิโลเมตรอย่างเป็นทางการนะคะขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีค่ะ
สู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับผ
เรารอพี่ๆทุกท่านอยู่ที่จุด finish นะคะ
มโย โย โยกลับมานะกลับมานะเรารออยู่ตรงนี้นะจ๊ะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแข็งแรงแน่นอนขอบพระคุณครับผู้ใหญ่ใจดีของเรา
โอเค เซอร์2 ชั่วโมง15 นาที ออกถนนอ่อนนุชแล้วครับ ถนนอ่อนมีขึ้นสะพานเหมือนกันนะครับ โอ้โหมีรถสิบล้อด้วย ข้างหน้านี่ เป็นถนนสายมอเตอร์เวย์ กรุงเทพชลบุรีนะครับ เราจะวิ่ง ลอดใต้มอเตอร์เวย์ ไปลาดกระบังนะครับ ตอนนี้เราจะวิ่งเข้า สนามกอล์ฟ เรโยนะครับ เรโยกอล์ฟ ตอนนี้เราวิ่ง มา6 กิโลแล้ว ไปกินน้ำหน่อย โอเค กิโลที่8เขาต้องวิ่งต่อยอดบนหน่อย โอ้โหสุดยอด โอ้โห จะตาย อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย มะพร้าวด้วย
บ้านแพ้วครับบ้านแพ้ว
มีเบียร์ป่ะเบียร์
นานแล้ว
ค่ะเจลค่ะ
เกลือแร่น้ำเปล่าครับเกลือแร่ไหมครับ
โอ้โห บอก กินมะพร้าว หนักอะหนัก โอ้ไม่ไหวแล้วครับดูแล้วต้องกลับอ้อมขึ้นมา โอ้ต้องอ้อมนี่ด้วย ถ้าไม่ข้ามนี่ไม่ถึงเขาบอก โอเค ไปต่อ ไม่ใช่ครับผมครับ สุดยอดครับ ถึงเลยครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด พยาน pacer พอดี โอ้ โอ้ขึ้นมา ลุย16แล้วครับ16แล้ว โอ้ ไอ้แมงมุม โอ้โหเราเจอไอ้แมงมุม สุดยอดสวัสดีครับผมแมงมุม โอ้ มี pacer อะไรมาเนี่ย โอ้ จุดกลับตัวครับจุดกลับตัว ไปต่อ pacer แล้ว กิโลที่18แล้ว ไม่มีปัญญากินครับ โอ้ยน่ากินมาเลย แต่ไม่มีปัญญากินครับ ของกินอร่อยทั้งนั้น แต่ไม่มีปัญญากินครับผมสเปซไปก่อน เจ้าสาวไม่กลัวฝน หนุนเข้าเอาเด็ดนะครับ น่าจะเป็น เจอจระเข้ด้วย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรโอ้โห
สู้ๆครับมานั่งดูเส้นชัยครับ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร โอ้ จบครับ จบจบจบ จบสักที finisher
น้ำทางนี้นั่นไป
finisher ทางนี้เขาบอก เขาบอกให้ใส่แมสด้วย Finisher รับนะครับ finisher รับเสื้อรับเหรียญ รับ เสื้อครับรับเสื้อ อ๋อไม่มีเหรียญ ไม่มีเหรียญใช่ไหม มีแต่เสื้อ finisher อ้าว ขอบคุณครับเสื้อ finisher ครับ ไม่มีเหรียญนะครับ